บ้านดีในรูปแบบใหม่ บรรยากาศธรรมชาติเดินทางสะดวกสบาย สัมผัสการอยู่อาศัยในรูปแบบบ้านเดี่ยว และบ้านแฝด ภายในมีความโปร่งโล่งสบาย มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เรียบหรู เพียบพร้อมไปด้วยฟังก์ชันการใช้สอย ที่ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ เพื่อให้เหมาะกับการพักผ่อนอย่างแท้จริง บนทำเลคุณภาพ เปิดตัวให้คุณสัมผัส สอง เฟสแล้ววันนี้ บ้านเดี่ยว หกสิบสี่ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตร สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องครัว จอดรถได้ สอง คัน พิเศษเพียง หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านบาท และบ้านแฝด สามสิบหก ตารางวา พื้นที่ใช้สอย เจ็ดสิบเอ็ด ตารางเมตร สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องครัว จอดรถได้ หนึ่ง คัน พิเศษเพียง หนึ่งจุดสองเก้า ล้านบาท เปิดจองวันนี้เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น รับโปรโมชั่นพิเศษ ฟรี ทั้งแอร์ และจักรยานนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น เซาท์วิวหัวหินปราจีน ห่างจากหัวหินแค่ แปด กิโลเมตร ตรงข้ามโรงงานสับปะรดกระป๋อง ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวตากอากาศมากมาย เข้าชมบ้านตัวอย่างได้แล้ววันนี้ โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด หก แปด สี่ หก หก และ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด หก สี่ แปด หก หก